สวัสดีค่ะ เอส พี พรพร Family คลิปวิดีโอนี้ก็ มาอุ่น ยากิโซบะค่ะ ยากิโซบะได้มาเมื่อคืนก็ ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้ก็ จะกินก็เลยเอามา อุ่นค่ะ ก็เดี๋ยว มารับชมกันนะคะ ทำคลิปเป็นคลิปวิดีโอมาให้ได้รับชมกันค่ะ ก็เติมไข่ลงไปนะคะ หนึ่งฟองหนึ่งใบ ก็ตอกไข่ใส่ลงในกระทะที่ ตั้งไฟใส่น้ำมันไว้นิดนึง ก็รอไข่เซ็ตตัวนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ คนๆให้ไข่แดงแตกนิดนึง ก็ไข่เกือบสุก แล้วก็เอายากิโซบะของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คน เพื่อให้ เส้น กับไข่ ที่เราใส่รวมกัน ก็คนคนให้เส้นกระจายพอร้อนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ไข่สุกแล้ว เส้นก็ร้อนแล้วก็ แค่นี้พอค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวใส่จานนะคะ นี่ ใส่จานแล้วก็ ไปกินด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำเสร็จแล้วมากินด้วยกันค่ะ ยากิโซบะนี่ค่ะ เราเพิ่มไข่เข้าไป แล้วก็จะมีไก่ทอดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมูสามชั้น ลวก แล้วก็เป็น หมูบดทำเป็นลูกชิ้นแล้วก็ลวกนะคะ เสร็จเรียบร้อยมากินด้วยกันค่ะ ยากิโซบะอร่อยอร่อยมีไก่ทอดแล้วก็ หมูสามชั้นลวกแล้วก็ลูกชิ้น หมูสับลวก กินด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวจัดการกับ อาหารมื้อนี้ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ